เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายชูชีพ พงษ์ไชย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อปรึกษาหารือแนวทางการประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล รวมทั้งการชี้แจงระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขอรับการจัดสรรงบประมาณ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องปฏิบัติการ MC ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี